สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 22 ตุลาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอังกฤษอย่างเบนวอลเลตนั้นได้ออกแถลงการยืนยันนะครับว่ามีเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2565 ก็คือเครื่องบินสอดแนมของอังกฤษ RC-135W ที่ไม่มีอาวุธขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนในพื้นที่ยุโรปตะวันออกและพบกับเครื่องบินขับไล่รัสเซีย2ลำนั่นก็คือซู 27 และเกิดการกระทบกระทั่งกันตามมา เบนวอลเลตนั้นเนี่ยบอกว่า เครื่องบินสอดแนมรีคอนของกองทัพอากาศอังกฤษนั้นโดนเครื่องบินขับไล่รัสเซียซู 27 ยิง missile ไม่ห่างจากตัวเครื่องระหว่างกำลังปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนในทะเลดำแต่ทว่ารัสเซียออกคำชี้แจงต่ออังกฤษว่าเกิดมาจากความขัดข้องทางเทคนิคเป็นผลทำให้ missile นั้นเนี่ยปล่อยออกมาโดยอัตโนมัติ หนึ่งในเครื่องบินขับไล่รัสเซียได้ปล่อยขีปนาวุธออกมาใกล้กับเครื่องบินรีคอนของกองทัพอากาศกลางทะเลดำและบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดปกติที่เครื่องบินจะถูกตามประกบและในวันนี้ไม่แตกต่างกันแต่ถ้าว่าในระหว่างการพัวพันกันอยู่นั้นหนึ่งในเครื่องบินของรัสเซียได้ปล่อยขีปนาวุธไปยังบริเวณใกล้เคียงของเครื่องบินสอดแนมอังกฤษเหนือพิสัยที่การมองเห็นพร้อมกับชี้แจงว่าเหตุการณ์การเผชิญหน้านั้นกินระยะเวลาประมาณสัก 90 นาทีพร้อมกับเครื่องบินรีคอนของกองทัพอากาศอังกฤษเดินทางกลับฐานหลังปฏิบัติภารกิจและเปิดเผยว่าได้รับความวิตกกังวลต่อเรื่องนี้ซึ่งก็ได้มีการดำเนินการโดยตรงกับทางด้านรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียอย่างเซอร์เกย์ ซอยกูซึ่งประเด็นนี้ก็ได้รับการชี้แจงจากทางด้านรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียว่า เครื่องบินดังกล่าวนั้นเนี่ยครับมันเกิดผิดพลาดในการปฏิบัติงานนั่นก็คือเกิดขัดข้องทางเทคนิคและก็ปล่อยขีปนาวุธออกมาแต่ว่าโชคดีครับเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นไม่ก่อให้เกิดหายนะนั่นก็คือว่าถ้าขีปนาวุธนั้นไปโดนเครื่องบินลาดตระเวนของกองทัพอากาศอังกฤษอาจจะทำให้การเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียกับอังกฤษหรือว่ารัสเซียกับนาโต้นั้นลุกลามบานปลายเป็นสงครามขนาดใหญ่ได้ในขณะที่เบนวอลเลตนั้นยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ากระทรวงกลาโหมอังกฤษได้แจ้งข้อมูลให้กับชาติพันธมิตรของอังกฤษและหลังการหารือกันนั้นเนี่ยก็บอกว่าจะมีการเริ่มต้นการลาดตระเวนตามตารางเดิมอีกครั้งซึ่งเป็นการปฏิบัติการพร้อมกับเครื่องบินขับไล่ในการที่จะช่วยประกบเครื่องบินสอดแนมในอนาคตนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับการเผชิญหน้าระหว่างทางด้านกองทัพอากาศของอังกฤษกับทางด้านในส่วนเครื่องบินขับไล่สู่ 27 ของกองทัพรัสเซียซึ่งอาจจะก่อให้เกิดเรียกว่าวิกฤตครั้งใหม่นั่นก็คือนำพาไปสู่สงครามที่เรียกกันว่าโอกาสเกิดสงครามโลกก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดมาฝากคุณผู้ชมกันครับ